You in the middle.
โอเคครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมครับช่อง UROCFF นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องจะพูดนะครับคือ <laughs> ผมกำลัง war clan อยู่นะครับ และผมบอกว่านับแต่หัวนะครับ ไม่ไม่นับตัวนะครับผม ซึ่งเขาก็ตกลงนะครับเป็น clan เออไม่บอกชื่อละกัน คือผมดวลกันสองสองนะครับอ่าหัว clan กับที่ปรึกษานะครับ เพราะว่า clan นั้นก็เป็น clan ของเพื่อนผมนะครับ เพื่อนเก่าอะครับผม ผมก็โดนอัดตัว เออสองเกมแรกคือเปิดหัวไปแล้วคนละสองสองตัว แต่หากว่าโดนอัดตัวกลับคือแบบแพ้เลยทุกคนแพ้แบบโดนอัดตัวคือแบบ รับไม่ได้ <laughs> เออเสียงในเกมผมจะปิดไว้นะครับ เนื่องจากมีคำหยาบนะครับ และผมจะขอพากย์ใหม่นะครับผม โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็เกมแรกนะครับผม ตอนนี้ผมก็ เอ่อ มาอยู่กับรองแคนนะครับผม คือโดนอัดตัวไม่ไหวเลย โอเค ตอนนี้ เอ่อ ดาวไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ แต่หากว่าเขา เออยังไงล่ะ เพื่อนผมก็โดนโดนยิงตามไปครับ จังหวะเนี้ยเขาก็ตามไปชุบกันนะทุกคนนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเห็นแบบเฮ้ย ยืนต่อหน้าเลยจะยิงไม่ยิง แต่ตอนนี้ผมก็ชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน ตอนนี้เขาก็ชุบเสร็จแล้วเขาก็เปิดมาแต่เขายังไม่ยิงนะครับผม และทีนี้ผมก็ จัดไป ตอนนี้เพื่อนผมกำลังปั๊มยาอยู่ แต่รู้สึกว่าสองคนนั้นจะไปลุมเพื่อนผมนะ ผมก็เลยหามุมยิงช่วยนะตอนเนี้ย ตอนนี้ผมเจอละ เนี่ยดาวครับผม อันนี้ผมผมผมบอกว่าไม่ชุบนะ แต่หากว่าเขาชุบนะทุกคนนะเลยผมเลยซ้ำเลยนะครับผม โอเค ซ้ำไปนะครับผมเอ้ย เอาดิ มามา อันนี้ผมเพื่อนผมบอกว่าจะเอานะครับผมนี่ก็ชนะไปแล้ว โอเค ง่ายๆ ตอนนี้สบายสบาย โอเคครับ ตาที่สองนะครับผม โอเค ตาที่สองยัง มาต่อมา โอเค ตอนนี้ผม รู้สึกว่าเจอใครวะเนี่ย อ้าว หัวแตกครับผมในวันนี้ เอาอะ ผมซ้ำเลยแล้วกัน ถ้าไม่ซ้ำก็ไม่รู้จะจะทำยังไงครับ เพราะบอกว่าห้ามซ้ำแล้ว โอเค โอเค ตอนนี้เพื่อนผมว่าเพื่อนผมขอเอาตัวนี้เองนะครับผมก็จัดการยิงหัวไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค เราก็ตัดมาตอนนี้เลยนะทุกคนนะ ตอนที่ผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะโดนอัดตัวแล้วนะทุกคนนะ เขาเริ่มจะเล่นแบบกดสองนัดแล้วนะทุกคนนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้กดสองนัดนะ ดูเอาแล้วกัน ผมกดทีละนัดแล้วก็ตั้งให้พออย่างเงี้ย เออ แล้วผมวิ่งออกมาทุกคน ดู ปัง ไปแล้วครับ อันนี้โดนหัวนะนี่โดนหัวนะ ผม ผมไม่ว่าอะไร แต่ตอนนี้ดิ เออ มันไม่ใช่หัวเว้ย เออ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะตอนนั้นผมบอกว่าเออโอเคโอเค เข้าใจเข้าใจ แต่ตอนเนี้ยเกมผมเกมถัดมานะทุกคนผมก็โดนอัดตัว อันนี้อัดตัวจริงๆเลยแบบเขาแบบว่ายังไงอะตามเมื่อกี้เนี่ย คือแบบ ยิงหัวไงแต่หากว่าเขาชุบกันเสร็จไงอันเนี้ยโดนหัวไปแล้วอันนี้รองแคนผมเองหัวแตกไปหนึ่งทุกคน ไม่ใช่รองแคนดิเออเพื่อนผมเองแต่อยู่แคนเดียวกันนั่นแหละโอเคตอนนี้เพื่อนผมเหลืออยู่หนึ่งหนึ่งนะทุกคนนะคือผมตายไปแล้วโดนอัดตัวโดนอัดตัวสองตัวตอนนี้ตอนนี้ผมเริ่มหัวอุ่นแล้วแหละเพราะว่าโดนอัดตัวไปสองตัวแล้วนะ คุยกับเพื่อนแล้วตอนนี้ผมก็เปิดไมค์แล้วนะที่ผม ที่ผมไม่เปิดเสียงนะก็เพราะว่าเออยังไงล่ะมันทั้งคำหยาบคำหยาบนะทุกคนนะแล้วก็เสียงไม่ไม่ตรงกับคลิปนะตอนนี้เพื่อนผมก็ยังพิ้วอ่ะเออ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า นางตั้งไอบอลเป็นได้ไงวะ โอเคตอนเนี้ยเอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมปรับไมค์แป๊บนึงโอเคได้ละอันนี้แหละ คือเขาแบบเริ่มเริ่มอัดตัวแล้วอันนี้เพื่อนผมยิงตัวไปหนึ่งแต่ คืออย่างน้อยเรายิงหัวนะทุกคนนะยิงไปแล้วคนละสองหัว อันนี้เพื่อนผมยิงหัวเลยเนี่ยเออ คือแบบบอกว่าเออเนี่ยยิงหัวทำยังไงผมก็เลยเปิดไปดูสกอร์นะทุกคนนะเนี่ยผมก็ยิงหัวไปสองเพื่อนผมก็ยังไงอ่ะ เออเขาเรียกว่ายิงหัวไปสี่ตัวแล้วอ่ะเออคือผมโดนอัดตัวตายก่อนเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ว่าใกล้จะแพ้เลยนะทุกคนนะโอเคนะทุกคนนะหลังจากนี้ผมลืมอัดคลิปนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเปิดสกอร์ผมให้ดูแล้วกันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยบ๊ายบายจ้า